สวัสดีจ้า มาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วจ้า เพื่อนๆเห็นไหม วันนี้ยายตาจะไปกินข้างบ้าน เมื่อวานไปทางโน้นวันนี้มาทางนี้ วันนี้ งานวันเกิดแต่บอกแล้วว่า เคยบอกกันแล้วว่าไม่ต้องเอาอะไรให้ นี่ยายตาใช้เสียบเสียบเอานี่ เห็นไหม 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 ผักในสวนเขาก็ไม่มีหรอก มีนิดเดียว เห็นไหมเพื่อนๆ งานวันเกิดประหยัดงบประหยัดงบ <laughs> เดี๋ยวดูกัน ไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายหรือเปล่าในสวน บางทีมีคนมาเยอะยายตาก็ไม่ถ่ายให้ดูเนาะ ไหนๆก็ถ่ายแล้วยายตาก็จะถ่ายให้ดู ดอกโบตันไปหมดแล้วเดี๋ยวยายตาต้องมาตัดออกเนาะ ยายตาต้องมาตัดออก องุ่น ช่วงนี้เป็นเวลา หกโมง เดี๋ยวยายตาจะไปงานเขาแล้วนนหกโมงบ้านหลังโน้นแหละ เนาะ นี่แหละหกโมง นี่เออไหนๆก็ถ่ายแล้วนี่เพื่อนๆนี่ไง ยายตากินไปครึ่งหนึ่งแล้วนี่อร่อยอร่อย เดี๋ยวจะทำมาเองนะบางบางนี่ อร่อย กินแล้วแยมสตรอเบอรี่ดีนะอยู่ตรงนี้ได้โอกาสยายตาเห็นได้โชว์เลย เนาะ นี่ก็องุ่นเพื่อนๆนี่ มันกำลังออกดอกองุ่นยายตา เห็นไหมองุ่น องุ่นองุ่นองุ่น อันนี้ก็ยังอยู่เพื่อนๆยังอยู่ ดอกกุหลาบยังอยู่ ไหนๆยายตาก็ถ่ายแล้ว ยายตาก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูซะเลย เนาะ สตรอเบอรี่ เชอรี่ไม่ใช่สตรอเบอรี่หกโมงเพื่อนๆหกโมงเออเมื่อวานยายตาไปงานกลับมา เมื่อวานยายตาไปงานกลับมานะเพื่อนๆสี่ทุ่ม มันยังสว่างอยู่เลยนะยังมองเห็นนะเพื่อนๆสี่ทุ่มอ่ะเหมือนเหมือนบ้านเราเออเหมือนบ้านเรา เวลาเดินหงายนะเพื่อนๆ เหมือนบ้านเราเวลาเดินหงายนะสี่ทุ่มนั่นนะยังมองเห็นต้นไม้ยังมองเห็นอะไรอยู่นะสี่ทุ่ม ยายตาว่าจะถ่ายให้เพื่อนๆดูตอน กำลังจะกลับเลยไม่ได้ถ่าย เนาะนี่ยายตาจะให้ไปดูจะพาไปดู นี่มันเริ่มไปหมดแล้วเนาะแถวนี้เนาะมันเริ่มไม่สวยแล้วยายตาก็ต้องมาเกี่ยวทิ้งนี่ยังไม่ได้เกี่ยวจะพาไปดูดอกกุหลาบ แต่ก่อนมันมีอยู่สองที่แต่ว่ามันทำความสะอาดยากยายตาบอกแล้วนี่ มันเป็นกุหลาบที่มันอยู่กับมันอยู่กับพื้นนี่กุหลาบเล็ก เห็นไหมสวยไหมเพื่อนๆนี่ มันอยู่กับพื้นนี่ถ้าหญ้ามันขึ้นมาแถวนี้ยายตาก็ เอาออกยากนะถ้าบ้านคนที่เขาดูแลดีๆเขาจะเอาเปลือกไม้มาวางด้านล่างนะเอาเปลือกไม้มาวางด้านล่างที่นี่หญ้ามันจะไม่ขึ้นนะเพื่อนๆ แต่ยายตาไม่ได้ไม่ได้ดูแล ดีขนาดนั้นหรอกเพื่อนๆ <laughs> เนาะแต่ก่อนมีอยู่สองที่อยู่ทางอีกที่หนึ่งแฟนยายตาตัดทิ้งมันเวลามันออกดอกมันก็สวยดีเนาะเพื่อนๆแต่มันดูแลยากอันนี้เพราะว่า เวลาหญ้ามันขึ้นเราทำความสะอาดยากเพราะกุหลาบมันมีหนามเนาะเพื่อนๆเนาะนั่นแหละ แต่ก่อนมันอยู่ทางโน้นนู่นแต่ก่อนมันอยู่ทางโน้นนู่นตรงโน้นนู่นตรงโน้น มันก็ขึ้นอยู่มันไม่ตายหรอกแต่ตัดพยายามตัดออกตัดออกเนาะ เพราะว่า มันก็สวยดีเนาะเห็นไหมเพื่อนๆอยู่ตะไทยดูใกล้ๆหกโมงแดดยังร้อนอยู่เลยเพื่อนๆร้อนเนาะ นั่นแหละ ไม่มีอะไรหรอกเพื่อนๆยายตาจะถ่ายให้ดู ของขวัญนี่มาดูมุมนี้นิดนึงนี่ ตัวนี้มันก็เลื้อยเป็นดอกไม้เลื้อยมันทั่วลันเตานั่นแหละก็ทำความสะอาดยากเหมือนกันเห็นไหมพอมันมีดอกมันก็สวยดี เนาะเห็นไหมนี่ <laughs> มันสวยอ่ะ เวลามันขึ้นเองเนาะเพื่อนๆเวลาจะตัดทิ้งมันก็เสียดายเนาะเห็นไหมมันออกดอกสวยเนาะ มันก็ดูเป็น ไปธรรมชาติอีกแบบหนึ่งเนาะ พอจะตัดทิ้งเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเดี๋ยวแฟนยายตาก็ตัดทิ้งพอให้ตัวนี้มัน ออกดอกหมดแล้วเนาะเราก็ตัดทิ้งเนาะนี่ สวยเนาะ จะตัดทิ้งก็เสียดายดอกไม้ทำไงได้อะ <laughs> เออนะ นี่ มันเริ่มไปหมดแล้ว เริ่มไปหมดแล้วไปหมดแล้ว นี่ดอกกุหลาบเอยดอกไอ้สีขาวก็ไปหมดแล้วเนาะ มีอะไรหรอกเพื่อนๆแค่นี้แหละ เดี๋ยวยายตาโชว์ยายตาหน่อยยายตาจะไปงานใส่เสื้อสวยแค่ไหน <laughs> นะมาโชว์นิดนึงโชว์นิดนึง ชุดนี้เขาให้มาชุดเขาให้มา <laughs> ชุดเขาให้มาชุดน้องสาวก็ให้มาเห็นไหม อย่างนี้แหละแค่นี้แหละชนบทเอาอะไรมากมายสวยได้แค่นี้แหละ <laughs> ของฟรีของฟรี นะจ้าแค่นี้แหละคิดถึงคิดถึงคิดถึง ดอกไม้นี่มันยังสวยอยู่ยังสวยอยู่นะ คิดถึงคิดถึงคิดถึงเดี๋ยวเจอมาในคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวยไหมสวยเนาะคุณเพื่อน เดี๋ยวตาถ่ายใหม่เพราะว่ามันเมื่อกี้มันอยู่ในโต๊ะมันไม่สวยอันนี้มันมาอยู่ตรงนี้ดงองุ่นมันจะสวย เนาะ เดี๋ยวตามมาต่อนิดนึงเพื่อนๆเพราะว่ามันยังสว่างอยู่นี่เวลาสี่ทุ่มเพื่อนๆนั่นอย่างเงี้ยยังแดดอยู่สี่ทุ่มนี่ เดี๋ยวยายตาจะกลับบ้านแล้ว ถ่ายให้ดูนิดนึงตอนแรกว่าพอแล้วแต่พอดีเห็นมันสี่ทุ่มยังสว่างอยู่นะ สี่ทุ่มเพื่อนๆห้าทุ่มยังยังสว่างอยู่เลยเมื่อวานอะ สี่ทุ่ม ที่ยายตาบอกว่าห้าทุ่มนะห้าทุ่มมันยังสว่างเหมือนเหมือนเหมือนบ้านเราเหมือนเหมือนอะไรนะ สว่างเหมือน
Jetzt?
เดือนหงายนะเดือนหงาย
Ja, wir gehen auch gleich.
Ja, ja, ihr
เพื่อน
Warten noch, bis Konrad kommt und
könnt doch noch ein Weilchen bleiben. Oh, ist doch schön.
ๆนะ นะเฮีย
ja, ist schön.
เอ่อวัดนามเซนอัวชา
zehn Uhr war schön hell.
Ja, ist doch herrlich und so ruhig.
มา นะ
Ja.
Was, wie windig das jetzt in letzter Zeit war.
บ้านยาย ตาอยู่ทางโน้นเพื่อนๆโน้น บ้านยายตา
Gestern war es kalt.
หยอคัล
Kalt.
Wir haben zwar so, so eine Schiebewand, weißt du, wo der macht so ein Ding und dann
นะเดี๋ยว ยายตาไปถ่าย ต่อให้ดูที่บ้านยายตานิดหนึ่งนะคะนี่คือ อยู่ที่บ้านเขา
Schiebewand, so, das hilft, aber trotzdem war es kalt.
ตอน สี่ทุ่ม เนาะเดี๋ยวยายตาไปต่ออีกนิดนึง
Also ich habe im Garten gestern noch mal gegossen hier,
นี่
die frischen Pflanzen.
นี่ นี่ นี่
Also ich habe gefroren draußen.
Ja, ja, ja.
นี่ข้าวสาลี
Das war
ที่ยายตาเดินไป
kalt und da habe ich nie draußen gesessen.
ถ่ายให้ดูวันก่อนตรงนู้นตามถนน
Ne?
นู้น
Ich habe mich mit deinem Schwager unterhalten,
Ja.
das ist keine Rotbuche,
Nee.
weil es trägt Früchte und er sagt, eine Rotbuche trägt keine Früchte.
เนาะเดี๋ยวไป ต่อนี่ ดูตอนนู้นมันเออมาทางนี้เห็นไหมมันสว่างเพราะว่า มันไม่ได้
Ich glaube, irgendein Zierpflaume, irgendwas habe ich im Kopf mit Zierpflaume.
ไม่ไม่ไม่ ได้ ย้อนแสงนะเพื่อนๆนี่
Ich habe äh, Baumbuch, aber ich wusste es, ich bin noch nicht dazu gekommen, was suchen.
มันไม่ได้ย้อนแสง เห็นไหมเพื่อนๆนะสี่ทุ่มตรงเลยเพื่อน
Ja,
Mal vielleicht ist der Baum auch mit drinne.
ๆเนาะเดี๋ยว ไปต่อกันที่ บ้านยายตา
Hat mir mal
vielleicht, ja.